เหตุที่เขาโจมตีเรือสินค้าทั้งหลายเนี่ยถ้าประเทศพันธมิตรทั้งหลายรวมทั้งอิสราเอลไม่หยุดโจมตีแล้วปิดล้อมกาซาเขาก็ยังโจมตีต่อไป แล้วประเทศต่างๆเริ่มกังวลก็ไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบียก็ออกมาปรารภแล้วว่าต้องยุติสงครามนะไม่งั้นมันจะขยายตัวมากกว่านี้ มันชัดเจนอ่ะมันขยายตัวมาทุกทีไม่ว่าจะเป็นการรบที่รุนแรงขึ้นในชายแดนเลบานอนซึ่งโดยฮิสบุลลอฮ์การโจมตีที่รุนแรงขึ้นในอิรักในซีเรียในการตอบโต้โดยของอิหร่านและกองกำลังต่ออิสราเอล ถ้าหากว่าสหรัฐไปบีบคั้นอิหร่านมากกว่านี้อิหร่านก็อาจจะปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งทำให้น้ำมันตะวันออกกลางออกมาไม่ได้เลยแล้วตรงนั้นก็ผลิตภัณฑ์มันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกอันนี้กระทบแน่ๆเพราะงั้นราคาสินค้าหรือ material ที่เราต้องหวังพึ่งทางยุโรปหรือการส่งของจะไปขายยุโรปต้นทุนมันจะสูงขึ้นเพราะต้องเดินทางอ้อมแหลมกูดโฮปซึ่งใช้เวลาไม่น้อยกว่า สิบห้าถึงหนึ่ง เดือนมันก็จะกระตุ้นราคาพลังงานและก็เงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้น
หลังเกิดสงครามมาเกือบสี่เดือนนะคะ ณ ตรงนี้ถือว่าสงครามในกาซาเนี่ยค่ะได้ได้ขยายวงไปสู่ส่วนต่างๆของตะวันออกกลางอย่างชัดเจนแล้วหรือยังคะ แล้วมันจะเสี่ยงที่จะลุกลามต่อไปได้อีกไหมคะท่านสมชาย
ตอนนี้ก็ร้อยเก้าวันแล้วสงครามเนี่ยนะครับ เอ่อวันนี้วันนี้น่าจะเป็นเอ่อร้อยเก้าวันใช่พรุ่งนี้ร้อยสิบวันโอเค เอ่อมันชัดเจนอ่ะมันขยายตัวมาทุกทีนะครับไม่ว่าจะเป็นการรบที่รุนแรงขึ้นในในในชายแดนเลบานอนซึ่งโดยฮิสบุลลอฮ์นะครับการโจมตีที่รุนแรงขึ้นในอิรักในซีเรียในการตอบโต้โดยของอิหร่านและกองกำลังต่ออิสราเอล นะครับแล้วประเทศต่างๆก็เริ่มเริ่มกังวลท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ อิสราเอลก็ไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบียก็ออกมาปรารภแล้วว่าต้องยุติสงครามนะไม่งั้นมันจะขยายตัวมากกว่านี้ นะครับแล้วก็ท่านทูตประจำสหประชาชาติของ ยู เอ อี ก็กล่าวในที่ประชุมสหประชาชาติด้วย ว่าขอให้รีบ ระงับศึก ฮามาสกับกับอิสราเอลเสียนะครับไม่งั้นเหตุการณ์จะรุนแรงบานปลาย ซึ่งก็ชัดเจนวันนี้มันบานปลายเดิมเราก็ดูที่เยเมนก็ไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมในระยะต้นก็เริ่มเกี่ยวข้อง ทางเลบานอนซึ่งโดยฮิซบอลเลาะห์ก็รุนแรงขึ้น นะครับและในพื้นที่อื่นๆก็เริ่มรุนแรงขยายตัวแล้วเวลานี้กองกำลัง ของกองกำลังติดอาวุธของปาเลสไตน์ซึ่งต้องการกู้ชาติเนี่ย เจ็ด เจ็ดกลุ่มเนี่ยก็ได้มารวมเป็นปึกแผ่นร่วมกับฮามาส ที่จะต่อต้านอิสราเอลรวมทั้งในฉนวนในในเขตเวสต์แบงก์ด้วยนะครับซึ่งกองกำลังส่วนหนึ่งที่ที่น่าจับตาก็คือกองกำลังของฟาตาฝ่ายเรียกว่าฝ่ายสายเหี่ยวเพราะว่าสาย สายพิราบเนี่ยของ มะหมุดอับบาสเนี่ย ก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วก็เข้า ไม่กล้าถือกับอิสราเอลว่างั้นใช่ไหม แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย มะหมุดอับบาสเนี่ยแพ้การเลือกตั้งฮามาสในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อสักสี่ปีที่แล้วแพ้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งเวสต์แบงก์และกาซาแต่ไม่ยอมคืนอำนาจ จนทำให้ฮามาสก็ไม่อยากปะทะก็เลยย้ายไปอยู่ที่กาซาแล้วก็ถือเป็นรัฐบาลที่ชอบธรรมของกาซาไป นะครับอันนี้ก็ก็เป็นปรากฏการณ์แต่ว่าเอ่อ จะถามว่าแล้วฟาต้ามันคือใครฟาต้านี่คือกองกำลังดั้งเดิมของยัสเซอร์อาราฟัตนั่นแหละครับซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินยัสเซอร์อาราฟัตก็เป็นกองกำลังแรกๆที่ขึ้นมาลุกขึ้นมาเพื่อจะปลดแอก ชาวปาเลสไตน์จากการยึดครองของอิสราเอล
ค่ะในด้านของปัจจัยทะเลแดงล่ะคะท่านสมชายท่าทีของอิหร่านเนี่ยจะมีจะมีอย่างไรต่อไปคะอิหร่านยังจะส่งอาวุธให้ฮูตีเพื่อใช้โจมตีเรือพาณิชย์ต่อไปไหมคะในมุมมองของท่านสมชาย
คืออิหร่านเนี่ยให้การสนับสนุนฮูซีมาโดยตลอดนะครับ นะครับโดยตลอดเลยเพราะงั้นไม่งั้นฮูซีไม่สามารถทำสงครามยืดเยื้อมาถึงปัจจุบันนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดหน้านะครับก็ต้องต้องบอกอย่างนั้นก็ใช้เป็นสงครามตัวแทนเพราะงั้นในปัจจุบัน ถ้าไม่มีอิหร่านสนับสนุนฮูซีจะเอาอาวุธที่ไหนอะ ครับเราก็ต้องพูดตรงๆอย่างนี้มันก็ก็ชัดเจนแต่ว่าเหตุที่เขาโจมตีเรือสินค้าทั้งหลายเนี่ยมันมาจากอะไรเขาบอกว่า ถ้าประเทศพันธมิตรทั้งหลายรวมทั้งอิสราเอลไม่หยุดโจมตีแล้วปิดล้อมกาซาเขาก็ยังโจมตีต่อไปอันนี้เพื่อเรียกร้องหรือต่อรองให้ทางทางโลกเนี่ยได้หันมาสนใจปัญหานั้นไม่งั้นทุกคนก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องของฉันไม่เกี่ยวมันไกล ชาว กาซาจะถูกฆ่าตายเท่าไหร่ก็ไม่แคร์แต่ตอนนี้เดือดร้อนมาถึงตัวเองแล้วก็จะเริ่มเริ่มเริ่มต้องคิดละทีนี้สหรัฐก็บอกว่า จะโจมตีเพื่อลดความตึงเครียดแต่มันลดไหมล่ะมันยิ่งเปิดศึกมันก็ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นนะครับและรวมทั้ง ฮูซีได้ขู่ด้วยว่าถ้ามาโจมตีเขาหนักๆจนเขาไม่มีทางเลือกเนี่ยเขาอาจจะทำลาย สายเคเบิลใยแก้วใต้เรืองแสงใต้น้ำนะฮะนำแสงสายเคเบิลนำแสงใต้น้ำซึ่งมันก็ผ่านเขตของของฮูซี อันนี้ก็ก็ก็ต้องระมัดระวังเพราะถ้าสายเคเบิลอันนี้ถูกทำลายเนี่ยการติดต่อสื่อสารทางการค้าหรือ การขายหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย มันจะชะงักทันทีระหว่างยุโรปกับเอเชีย เป็นซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับอันนี้ก็ต้องต้องตระหนักไว้แล้วก็ต้องมาระมัดระวังเพราะงั้นการที่สหรัฐใช้ความรุนแรงเปิดศึกแล้วจะมาบอกว่าเพื่อลดความตึงเครียด ในทางตรงข้ามมันเพิ่มความตึงเครียดขึ้นมาเพราะยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีกแล้วก็ไม่สามารถจะจัดการกับฮูซีได้ นอกจากสหรัฐและอังกฤษจะส่งกองกำลังภาคพื้นดินลงมา แต่ก็คงไม่กล้าเสี่ยงเพราะกลัวจะมาติดหล่มเนื่องจากชาวเยเมนเป็นนักรบที่ที่เข้มแข็งแล้วก็รบยืดเยื้อก็รบกับ ซาอุดิอาระเบียและก็ ยู เอ อี เนี่ย ตั้ง หกเจ็ด ปีมีสหรัฐหนุนหลังซาอุดีด้วยนะในตอนนั้น รบตั้ง หกเจ็ด ปีเนี่ยก็ยังยังได้รับชัยชนะด้วยเพราะยืดเยื้อจนซาอุนี่บอกไปถูกทำลายไอ้คลังน้ำมันด้วยอะไรด้วยด้วยโดรนเพราะงั้น มองข้ามฮูตีซึ่งชาวเยเมนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศยากจนที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง แต่มาสู้กับประเทศที่มหาอำนาจนี่ก็ก็ถือว่าเป็นการท้าทายอำนาจที่สำคัญด้วยเหมือนกันครับ
แล้วบทบาทของประเทศอื่นๆนะคะอย่างจีนอย่างสหอย่างรัสเซียอย่างจีนเนี่ยค่ะจะเข้ามีบทบาทอย่างไรเพิ่มเติมคะในเรื่องของสถานการณ์ทะเลแดงค่ะ
คือ มติคณะมนตรีความมั่นคงคราวที่แล้วเนี่ย จีนกับรัสเซียเนี่ยงดออกเสียง แต่มติมันออกมาว่ายังไงมติมันบอกว่าให้ ฮูซีเนี่ยหรือเยเมนเนี่ย ยุติการโจมตีเรือ สินค้าในย่านทะเลแดง พูดแค่นี้แต่สหรัฐอังกฤษจะไปตีความว่า เป็นการให้ไฟเขียวให้ให้สหรัฐและอังกฤษเข้ามาโจมตี เยเมนหรือฮูซีซึ่งมันไม่ใช่เขาไม่ได้บอกเขาบอกให้ให้ระงับใช่ไหมการโจมตี เพราะงั้นเนี่ย การที่สหรัฐและอังกฤษมาโจมตีแล้วอ้างว่าจะจะสร้างความสงบสร้างความมั่นคงหรือว่ายุติความตึงเครียดนะครับปรากฏว่าหนึ่งไม่ได้เป็นไปตามมติของคณะกรรมการความมั่นคง สองเนี่ยเป็นการทำเกินอำนาจ แล้วก็สามทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้นไม่ได้ไม่ได้ลดทอนความตึงเครียดเลย ด้วยเหตุนี้ก็ก็ก็จะได้เห็นได้ว่าสหรัฐเองกำลังตกที่นั่งลำบากไม่ว่าจะในทางกฎหมายหรือว่าแม้แต่การโจมตีซึ่งคลังอาวุธก็เริ่มร่อยหรอแล้วยิ่งรบนานค่าใช้จ่ายก็ยิ่งมากขึ้นขณะที่การคลังของตัวเองก็ยังเป็นหนี้สาธารณะอยู่จำนวนมาก ก็ไม่ใช่เป็นผลดีกับสหรัฐเลยยิ่งถ้ายืดเยื้อเท่าไหร่มาโจมตีเท่าไหร่คุณคิดว่าโจมตีแต่ละครั้งมันมันมันค่าใช้จ่ายมันเล็กๆหรอไม่ใช่มันเยอะใช้เยอะ เรื่องมาทิ้งบอมมาอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วสต็อกก็ใกล้จะหมดแล้วอังกฤษเองก็อย่างที่บอกตอนแรกก็แข็งขันจะส่งกองเรือมาร่วมสุดท้ายก็ไม่ได้มาบอกเรืออยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีไม่ไม่ไม่เหมาะสมในการมาปฏิบัติการก็ส่งแต่เครื่องบินมาจากไซปรัส อันนี้ก็เป็นต้นส่วนชาติอื่นๆมีสักลำไหมที่มาก็ไม่มีก็มีแต่เรือสหรัฐแล้วสหรัฐก็มีเรือที่มาจอดซุ่มอยู่ที่แถวซีเชล ก็รวมทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินไอเซนฮาวเวอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีเรือ เรือพวกเรือ destroyer เรือพิฆาตแล้วก็ฟริเกตอยู่ สามสี่ ลำอยู่ในย่านนั้นแล้วรวมทั้งเรือเรือดำน้ำ พลังงานนิวเคลียร์ อีกสองลำที่อยู่ในย่านแถวๆนั้นครับ แต่ทั้งหมด
ค่ะ สุดท้ายคำถามสุดค่ะ
ทั้งหมดที่เคลื่อน ทั้งหมดที่เคลื่อนกำลังมาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นแหละครับมันไม่ใช่ของฟรี นะครับ
ค่ะ สุดท้ายท่านสมชายค่ะ เป็นเรื่องของผลกระทบจากปัญหาของทะเลแดงค่ะ ท่านสมชาย มุมมองของท่านสมชายคิดว่ามัน ตอนนี้ค่ะ มันจะกระทบต่อเศรษฐกิจโลกมากน้อยแค่ไหนคะ รวมถึงราคาน้ำมันดิบตอนนี้เป็นยังไงคะ
คือทะเลแดงเนี่ยก็เป็นเส้นทางสำคัญของการค้านะครับ แล้วก็การลำเลียงแม้กระทั่งพลังงานไปทางยุโรป ก็ก็จะต้องชะงักงันเพราะว่ามันเกิดความไม่สงบขึ้นในทะเลแดงอันนี้ก็ก็แน่นอนชัดเจนเพราะงั้นราคาสินค้าหรือ material ที่เราต้องหวังพึ่ง จากทางยุโรปหรือการส่งของจะไปขายยุโรปก็ ต้นทุนมันจะสูงขึ้นเพราะต้องเดินทางอ้อม แหลมกูดโฮปแอฟริกา ซึ่งใช้เวลาไม่น้อยกว่า สิบห้าถึงหนึ่งเดือน ครับค่าใช้จ่ายก็เพิ่มมากขึ้นค่าระวางก็ต้องเพิ่มมากขึ้น ค่าประกันก็เพิ่มมากขึ้นตรงนี้กระตุ้นเงินเฟ้อแน่นอนขณะเดียวกันก็จะเป็นผลกระทบต่อการผลิตน้ำมันดิบหรือไม่ในตะวันออกกลางซึ่งผลิตพลังงานออกมาในประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะงั้นเนี่ย มันก็จะกระตุ้นราคาพลังงานและก็เงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้น แม้ว่าจะยังเฉพาะหน้าอาจจะยังไม่เกิดสงครามใหญ่แต่มันก็พร้อมที่จะบานปลายเป็นสงครามใหญ่ได้ ถ้าหากว่าสหรัฐไปบีบคั้น อิหร่านมากกว่านี้อิหร่านก็อาจจะ ปิดช่องแคบฮอร์มุชซึ่งทำให้น้ำมันตะวันออกกลางออกมาไม่ได้เลยแล้วตรงนั้นก็ผลิตภัณฑ์มันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกอันนี้กระทบแน่ๆใช่ไหมในขณะเดียวกันเหตุการณ์ทาง ทาง ทะเลจีนใต้ทะเลญี่ปุ่นอะไรก็กำลังมีการเผชิญหน้ากันระหว่างทั้งจีนกับสหรัฐ ตรงนี้เนี่ยแล้วก็จะมีเกาหลีเหนือเป็นตัวแปรเนี่ย ผมคิดว่าประเทศไทยเราควรจะเตรียมมาตรการที่จะป้องกันตัวเองไว้ก่อนแล้วนะ เอ่อไม่ควรจะประมาทเพราะว่าถ้ามันเกิดสงครามขึ้นมันเดือดร้อนแน่นอนข้าวยากหมากแพง เราก็ควรจะตั้ง Food Security ขึ้นมานะครับโครงการแล้วก็ Energy Security ขึ้นมาเพื่อเพื่อจะปกป้องคนของเราในอนาคตหากเกิดสงครามขึ้น ผมคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่รัฐบาลไทยควรจะคิด ขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องดำเนินนโยบายในเชิงรุกมากขึ้นสร้างมิตรมากขึ้น แล้วก็ร่วมลงนามในสัตยาบันเรื่อง เอ่อ เรื่องจีโนไซด์ด้วยเพื่อแสดงให้เห็นจุดยืนว่าเราเป็นกลางจริงๆนะครับไม่ได้เข้าข้างใคร สิ่งเหล่านี้ต้องทำประกอบกันคือเตรียมความพร้อมภายในขณะเดียวกันก็ต้องรุกทางการทูตทั้งหลายเพื่อพยายามหาพวกให้มากขึ้นหากเกิดสงครามเราจะได้ พึ่งพากันได้ครับ